เปิดเงินรางวัลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 แชมป์ได้เท่าไหร่ พร้อมเงินรางวัล นักกีฬายอดเยี่ยม MVP เห็นแล้วคุ้มเหนื่อย จากกรณีผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 รอบ 2 กลุ่ม F นัดที่ 2 ณ ประเทศโปแลนด์ ซึ่งทีมชาติไทย ทีมอันดับ 14 ของโลกจะพบกับทีมชาติเยอรมนี ทีมอันดับ 13 ของโลก ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทัพวอลเลย์บอลหญิงไทยพลาดท่าพ่าย ทีมชาติเยอรมนี 3-1 เซต 19-25 22-25 25-18 และ 23-25 สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไป ทีมสาวไทยจะลงสนามพบกับเซอร์เบีย ในวันศุกร์ที่ 7 ตุลาคมนี้ เวลา 2 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ล่าสุด สื่อดังในยุโรปได้เปิดจำนวนเงินรางวัลที่จะได้รับในวอลเลย์บอลโลก 2022 ออกมาให้แฟนๆ ได้รู้กัน ซึ่งถือว่าเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลที่มีเงินรางวัลมากที่สุดในโลก หลังจากที่ผุดรายการนี้ครั้งแรกเมื่อปี 2017 เพื่อเข้ามาแทนรายการเก่าอย่างเวิลด์กรังด์ปรีซ์ของผู้หญิง การแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก 2022 ในรอบแรก ทีมที่ชนะได้รับเงินประมาณ 824,000 บาท ส่วนทีมที่จะแพ้จะได้รับประมาณ 644,000 บาท ขณะที่เงินรางวัลแชมป์รายการนี้จะได้รับ 2 ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ 72 ล้านบาท รองแชมป์ได้ 10,000 เหรียญสหรัฐ ประมาณ 36 ล้านบาท อันดับที่ 3 จะได้เงินรางวัล 600,000 เหรียญสหรัฐ ประมาณ 20 ล้านบาท และอันดับที่ 4 จะได้เงินรางวัลประมาณ 10 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีเงินรางวัลในส่วนตัวบุคคลอย่างนักกีฬายอดเยี่ยม MVP จะได้เงินรางวัล 60,000 เหรียญสหรัฐ ประมาณ 2 ล้านบาท และรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมในแต่ละตำแหน่งจะได้เงินรับรางวัลละ 20,000 เหรียญสหรัฐ ประมาณ 560,000 บาท